สวัสดีครับทุกๆคนผม Mr.Puddin นะครับ วันนี้เรากลับมากันแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับคลิปรีวิวของ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น หนังสือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับผมเล่มสุดท้ายและเล่มล่าสุด ของเราเป็นเล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ อ่าอันนี้ยังผมเพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเอามาดู ภายนอกกันก่อนละกันนะครับเอาก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเล่มเนี้ยที่ผม pre-order มาเนี่ย มันมีกิจกรรม เป็นกิจกรรมของทางสยามอินเตอร์นะครับผมค่ายหนังสือถูกลิขสิทธิ์ของเรานั่นเองนะฮะ เขาเนี่ยจัดกิจกรรมขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อเนี่ย อ่าถ้าเป็นของซื้อโดยตรงจากทางสยามอินเตอร์ ก็จะสามารถอ่าใช้ user นั้นน่ะ อ่ารับได้เลยครับก็ใช้ชื่อนั้นรับไปเลยแต่ว่า ถ้าเป็นของซื้อจากร้านค้าในเครืออย่างเช่น Bookface หรือในอินอื่นๆเนี่ยก็เอา sleeve ไปแลกเพื่อ จะได้รับของรางวัลเป็น ต้นฉบับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะต้นฉบับหนังสือ ญี่ปุ่นเอ่อของทาง น่าจะของทางจัมป์นะครับคิดว่ามันเป็นต้นฉบับของเล่มสุดท้ายที่เขาทำออกมาจะแจก ห้าสิบรางวัลซึ่งผมก็ได้ลองลองสุ่มไปแล้วนะครับลองลงชื่อไปแล้วแล้วผลก็ประกาศมาแล้วว่า ไม่ได้นะครับผมแต่ก็เราก็ไม่เสียใจไปนะครับเพราะว่า เอ่อผมคิดว่า ไม่แน่ก็อาจจะ มีคนเอามาปล่อยขายหรือเปล่า ผมไม่รู้นะแต่ผมก็อยากได้ถ้ามีผมก็อาจจะซื้อถ้ามีตังค์ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมเลยมาทำคลิปอันนี้ไปก่อน ซึ่งถือว่าจริงๆของแถมที่ได้มากับอันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบอยู่แล้วก็เรื่องของแถมอันนั้นก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า อ่ามันมี ความพิเศษยังไงกับเล่มนี้นะครับอย่างแรกเลยคือ ราคาพิเศษมากๆเพราะว่าราคามัน สามร้อยแปดสิบบาท พูดตามตรงก็แพงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสั่ง pre-order เนี่ยก็น่าจะประมาณ สามร้อยหกสิบกว่าบาท กว่าบาทนี่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อันเนี้ยของไทยเราที่ได้มาเนี่ย ที่เป็นของแถม standee ตัวเนี้ยนะครับผม เอ่อสามร้อยแปดสิบบาทก็ถือว่ายังถูกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ย ทางต้นฉบับเนี่ย ที่เขาแถมของเนี่ยเขาราคาสูงมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ standee นะที่เขาแถมให้มันจะเป็น figure ของ Q Pocket Pocket ผม เอาผมขึ้นชื่อไว้แล้วกันนะครับตรงนี้ นั่นแหละครับก็คือราคาที่ค่อนข้างจะสูงอยู่ประมาณพันถึงสองพันได้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อมาหรอกนะครับเพราะว่า มันน่าจะหมดไปแล้ว ซึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ผมได้อันนี้มาผมถือว่าผมพอใจมาก แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่า อ่า ของ ลิมิเต็ด ตัวนี้ standee ตัวนี้ครับ ด้านในมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมเริ่มรีวิวจากตัวหนังสือก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ โอเค เดี๋ยว เรียบร้อยแกะ ด้านล่างนะครับ ค่อยๆออกมา ดูซิว่า อันไหนเป็นยังไง นี้คือ นับเป็นปกนอก โอเค เอาปกออกมาแล้วก็นี้ตัวหนังสือและ standee ของเรานะครับ เราจะรีวิวไปทีละอย่างนะครับ ผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อน ตัวหนังสือนั้น เดี๋ยวนะ อ๋อ ด้าน เดี๋ยวผมบอกด้านหลังก่อน ด้านหลังนี่ก็จะมีเขียนบอกว่ามีกล่องบรรจุ standee นะครับ ด้านในจะเป็น เอ่อ standee ขนาด สิบเอ็ด เซนติเมตร คูณ สิบสี่ เซนติเมตร นะครับ ด้านนี้ โฟกัส หนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็ฐานสำหรับตั้งโชว์หนึ่งแผ่น อ่า แปด เซนติเมตร คูณ สอง เซนนะครับผม โอเค ตัวหนังสือ บอกเลยว่าผมชอบ ปกเล่มนี้มากๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็น เล่มจบที่ควรจะแบบ ไม่รู้ผมคนอื่นจะคิดยังไง แต่ว่าส่วนตัวผมชอบที่ว่ามัน เห็นรอยยิ้มของทั้งทันจิโร่และเนซึโกะนี่มันเป็นอะไรที่เหมาะควรค่าแต่แบบ เป็นเล่มจบมากๆ แล้วก็สีสันนี่ ผมชอบเล่มนี้สวยมาก คือแบบ แม้แต่ตัวฟอนต์เองก็สวยนะครับ อืม นี่ครับ ราคาเล่มอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทนะครับผม ปกข้าง ปกด้านหลัง อืม ถือว่า ทำดีนะครับเนี่ย โอเค แกะตัวหนังสือ โอเค แกะหนังสือเรียบร้อย เรา อ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย แกะพลาสติกออกมาแล้วนะครับผม สัมผัส หน้าปกนี้ บอกเลยว่ามันรู้สึกเรียบเนียนสุดๆ ปกมีความ แข็งแรงนะครับ วัสดุ ไม่น่าจะ ยับง่ายเวลาเราเก็บ ปกคมใช้ได้อยู่ครับ เขาพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่ายอินสยามอินเตอร์เนี่ย อืม อยู่ด้านใน ปกในนะครับผม อืม กาลเวลาผ่านผ่านเหล่าชีวิตที่ส่องประกาย อันนี้คือชื่อเล่ม ชื่อตอนของเล่มนี้นะครับผม ยี่สิบสาม อืม ตัวเนื้อกระดาษ ยังคงความดีเหมือนเดิม และก็อ่านสบายตาขึ้นนะครับ รู้สึก เล่มหลังๆมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนี่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีขึ้นมาก และดีขึ้นเรื่อยๆ ผมชื่นชมนะสำหรับค่ายสยามอินเตอร์นี้นะครับผม และด้านหลัง ตัวหนังสือถือว่าทำได้ดี ผมชอบนะครับ ต่อไป ถึงพระเอกหลักของเรานะครับผมเล่ม ยี่สิบสาม ฉบับพิเศษ standee ตั้งโชว์นั่นเองนะครับ ตัวกล่องเป็นวัสดุกระดาษแบบกระดาษกล่องเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดาษลังครับ ธรรมดาไม่ได้แบบว่า อ่า ดีเท่าไหร่แต่ก็ประมาณหนึ่งครับ ดีประมาณหนึ่ง อาจจะมีรอยยับบ้างนิดหน่อย แล้วก็เราให้อภัยเขาได้นะครับผม แต่ว่ากล่อง ก็มีรูปร่างที่สวยงามดี สามารถเก็บได้ โอโอ อย่ายับเด้อ นี่ไง เป็นกระดาษลังอย่างนี้ เห็นไหมครับ ข้างในจะมี โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวโฟมกันกระแทกนะครับผม เขาใส่มาให้ดีมากเลย อืม ถือว่าได้ใจผู้บริโภคตรงนี้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ ว่าบางทีเนี่ยการที่เราใส่แพ็คของมาอะไรเงี้ย มันต้องระวังของข้างในแบบว่าเสียหายนะครับผมดีที่เขาได้ อ่า เอาโฟมแพ็คมาให้ด้วย ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่นี้ ส่วนตัว standee นะครับผม อ่า ผมเคยเห็นผ่านๆมานะครับ ในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ ของ อ่า เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรใน ในเพจของทางค่ายหลัก มีคนบอกว่าบางคนเขาได้มา ได้ standee มาเนี่ย เอ่อ มันตั้งไม่ได้ อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าของผมจะตั้งได้ไหม เดี๋ยวลองมาลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะตั้งได้ไหม อ่า ขออนุญาต มันติดกาวอยู่ ผมขอแกะแป๊บนึง โอเค แกะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอาโฟมออกก่อน นี่นะครับ โอ้ คือเนื้อสัมผัสดีมาก โอ้ ผมชอบ ผมชอบแบบนี้มากๆ มันแบบมันด้าน มันมีฟีลแบบ เหมือนจับงานพรีเมียมอ่ะ มัน ผมบอกไม่ถูก แต่ว่าสัมผัสดีมากนะครับ ก็พอแกะออกมาจะเจอกับว่ามันเป็น standee ที่แยกส่วนเอาไว้อยู่กับตัวบล็อกนะครับผม เพื่อ อ่า เราจะมาแกะแยกมาใส่อีกทีหนึ่ง เขาไม่ได้แบบใส่มาให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะลองใส่กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ให้ดูกันพร้อมๆกันเลยว่าจะตั้งได้ไหมนะครับ แล้วผมหวังว่าน่าจะตั้งได้นะ โอเค โอ้โห ฟังจากเสียงนี่คือ ผมไม่กล้าแกะแรง ผมกลัวมันจะแบบ จะ อ๋อ เวรกรรม มันมีกาว โทษทีครับ ต้องแกะจากด้านหลัง อุ้ย มันจะขาดไหมอ่ะ มันแกะ แกะกาวออกก็ได้ โถเอ้ย กว่าจะแกะเสร็จ โอเค แกะด้านบนนะครับผม แล้วก็แกะตัวด้านล่างด้วย อืม แปะมาแน่นเชียว ถือก็ถือว่าดีนะครับผม อ่า ขออนุญาตตัดตรงนี้นะครับผม ผมขอแกะแป๊บนึง โอเค แกะกาวออกเรียบร้อยเรา ก็ อุ้ย งั้นเอาออกอย่างนี้เลยละกัน นี่ครับ วัสดุ แข็งไม่งอง่ายๆแน่ๆ แล้วคิดว่าไม่น่างอด้วย นี่ครับ ด้านหน้าสวยมาก เป็นภาพเดียวกับภาพปก ก็แอบเสียดายนะครับ ที่แบบว่ามันมีแค่ตัว standee นี้อย่างเดียว แล้วก็ เป็นภาพเดียวกับภาพหน้าปกของหนังสือ ซึ่งจริงๆมันก็สวยนะครับ ผมก็ชอบอย่างที่ผมบอกนะครับ ชอบมาก แต่ว่า น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมสักนิดนึง อาจจะเป็น อืม ภาพโปสการ์ดเล็กๆอะไรก็ได้นะครับ ก็แอบเสียดาย แต่ว่าก็ถือว่าเขาโอเคมากนะครับ ที่แบบ ทำวัสดุหรือของที่มัน คุ้มกับราคาที่เราเสียไปเนี่ย ดีมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตั้งดูกันเลยดีกว่าครับว่า มันตั้งได้ไหม ผมหวังว่ามันจะได้นะ นี่ไง ตั้งได้ นี่ไง สวยด้วย เป็นไงล่ะ เอาออกก่อน นี่ครับ นี่ เราใส่ปุ๊บ ตั้ง นี่ สวยเลย แล้วก็แค่นี้เลย นั่นแหละครับ <laughs> ผม ผมก็ว่ามันน่าจะ อย่างที่บอกมันน่าจะมีอะไรอีกสักนิดนึง แต่ว่า เนื่องจากของมันก็เป็นของที่สวยงามแล้วก็ดีนะครับ และยังตั้งได้ด้วย <sighs> ก็ถือว่าดีไป ไม่เหมือน บางคนที่เขาได้ไปแล้วมันตั้งไม่ได้ อันนี้ก็น่าเสียดายแทนเขานะครับผม โอเค ก็ ถือว่าผ่านไปแล้วนะครับผมกับ รีวิวหนังสือดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มที่ ยี่สิบสาม นี้ ถือว่าปิดฉากจบลงไปได้อย่าง สวยงามนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้อ่านหรอก แต่เนื่องจากหน้าปกและของพรีเมียมที่ได้ ผมบอกเลยว่ามันสวยงามจริงๆนะครับ เอ่อ ก็หวังว่าหลังจากที่ผมหายห่างหายไปสักพักเนี้ย กลับมาทำก็หวังว่าจะได้ทำคลิปมากขึ้นนะครับผมรวมถึงการ์ตูนหลายเรื่อง หรืออะไรที่เกี่ยวกับการ์ตูน หรือเกม ผมก็หวังว่าผมจะได้ทำลงช่องบ่อยๆนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย